ป้าส่งจดหมายเข้าไปรายการนี้สามครั้งแล้วค่ะ ก็ส่งจดหมายขอเงินมาทำทุนชีวิต ดูแลสามีพิการ
ได้มาร่วมเล่นเกมกับรายการ คนก็จะบอกว่ามารายการนี้ครับป้า โจทย์ยาก ป้าอธิบายหน่อย โจทย์รายการนี้ยากจริงหรือ
ไม่ยากง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย
ถ้าไม่ง่ายป้าไม่อยากมาหรอก
นี่ นี่ เผื่อถ้าเกิดมีคนดูรายการแล้วติดต่อป้าไปเดินแบบป้ารับงานไหมครับ
โอ้ย ไหวเหรอ
แม้จะวัย หกสิบหก แล้วแต่จุดเด่นของป้าทรงคือป้าทรงสาวกว่าวัยครับ ท่านคณะกรรมการครับในมือผมเนี่ยมีจดหมายฉบับหนึ่งนะครับเนื้อความติดต่อมาจากแฟนรายการบอกว่าคุณป้าเนี่ยส่งจดหมายมาที่รายการสามฉบับแล้ว
ป้าส่งจดหมายเข้าไปรายการนี้สามครั้งแล้วค่ะ สองครั้งแรกมันหายเงียบไป ก็เลยตามไปอีก สาม ได้ผลเลยค่ะ ทีมงานโทรมาใจดีใจแต่ก็ยังไม่เชื่อ จนกระทั่งทีมงานมาถึงบ้านถึงได้เชื่อว่าได้ไปจริงๆได้ไปไม่ได้ไปก็ให้มาเถอะมาบ้านป้าแล้วป้าดีใจมากสุดๆเลยก็ส่งจดหมายขอเงินมาทำทุนชีวิต ดูแลสามีพิการ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ป่วยมานานแล้วเริ่มแรกตาก็เป็นเบาหวาน แล้วก็ไม่ได้กินยาตามกำหนด ก็เลย ช็อก หมดสติไปเลย พอช็อกวันที่เก้าวันที่สิบสี่ลืมตาขึ้นมาพูดไม่ออกเลยก็รักษากันมา ก็ดูแลกันมาจนยี่สิบกว่าปีแล้ว ปัจจุบันป้าก็ทำหลายอย่างเลย รับจ้างทุกชนิด ถักผ้าทอผ้า ซ่อมเสื้อผ้า เวลาคนให้ไปส่งก็ขับซาเล้งไปส่งค่ะ ถ้าไม่หาก็ไม่ได้ ถ้าป้าไม่หาป้าก็ไม่ได้กิน ก็เลยต้องจำเป็นในลูกต้องหา ต้องดิ้นรนไปอย่างนี้แหละ มีอะไรที่จะให้ทำบอกมาเลย มีลูกสามคนค่ะ เขาก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว แต่ว่าเขายังไม่พอใช้ในครอบครัวเขาเลย แต่เล็กๆน้อยๆเขาก็ส่งอยู่ อย่างกับข้าวกับน้ำก็เออแม่กินข้าวกับอะไรวันนี้เออเราก็ดีใจแล้ว แค่นั้นเราก็ดีใจแล้วลูก เลยอ้าวสู้ต่อไปเรา
เคยท้อไหมฮะ
ไม่รู้คำว่าท้อไม่รู้อยู่ไหน
โอ้โฮ
ต้องสู้อย่างเดียว เพราะว่าอยู่กินกันมา ตอนลูกยังเด็กเขาก็ดี
อืม
เขาไม่เคยให้เราได้ลำบากอะไร
อืม
ต้องดูแลเขา
ฮะ
ก็เลยเอาสู้สู้อย่างเดียว
เท่าที่ฟังคุณป้ามาคุณป้าแบบมีรอยยิ้มพูดไปมีมีอารมณ์ดีอะไรเงี้ยป้าเอากำลังใจที่ไหนมาเติมเต็มให้กับชีวิตฮะ
ก็คิดว่าจะเศร้าทำไมล่ะลูก ยิ่งเศร้าใจเรายิ่งห่อเหี่ยว
อ้าว
อ๋อ
สมองก็คิดอะไรไม่ออกว่าจะทำยังไงเราถึงจะได้เงินมาใช้มาจ่ายในครอบครัวเรา ก็เอาอย่างนี้แหละ
โอ้
ความฝันป้าเป็นจริงละ ได้มาร่วมเล่นเกมกับรายการ คนเขาจะบอกว่ามารายการนี้ครับป้าโจทย์ยากป้าอธิบายหน่อยโจทย์รายการนี้ยากจริงหรือ
ไม่ยากง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย
โอ้โห
ถ้าไม่ง่ายป้าไม่อยากมาหรอก
นี่ นี่ จักรเย็บผ้าตัวนี้มีอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
ฮะ
ยี่ห้อนี้เลย
ไม่ใช้ไฟฟ้าด้วย
เป็นจักรที่ใช้ถีบครับป้าทรงครับ
ต้องซิงเกอร์
นี่คือเก็บรักษามา สี่สิบสอง ปี
สี่สิบสองปี
รักมากไหมครับ
ก็เลี้ยงดูลูกมาจนโต
โอ้ลูกกี่คนครับ
ลูกสามคน
เนี่ยครับคือเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากที่เป็นอุปกรณ์ในการใช้
ค่ะ ค่ะ
ส่งเสียลูกๆสามคน
ค่ะ ค่ะ
ป้าครับโจทย์ตรงนี้ครับเรามีกางเกงขายาวครับให้ป้าทรงแก้ไขกางเกงขายาวตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นครับเวลาในการทำภารกิจนี้ให้เวลาสามนาทีครับ
โอ้โฮ
จับเวลาครับตอนนี้ใช้เข็มกลัดผ้าครับตัดแล้วครับ
ทั้งโต๊ะทั้งอะไรมันคลาสสิกไปหมดเลยเนี่ยโต๊ะไม้อย่างเงี้ย
อืม
เหลือเวลาสองนาทีครับ
ต้องให้ได้ข้างละสักนาทีครึ่ง
กำลังจะครบข้างแล้วครับหนึ่งนาทีครึ่งครับ
โอ้โหพอดีเป๊ะ
โอ้ย
ได้ข้างหนึ่งแล้วครับ
ได้ป้าเอาให้ดีฮะป้าได้มีโอกาสมีโอกาสเลยทีเดียว
ใช่
นี่กลัดก่อนครับ
โอ้โห
ไม่ถึงนาทีฮะป้า มาแล้ว
ได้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 
แล้วป้าแล้ว
ได้อยู่ โอ้โห
แล้วป้าแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วป้า
เวลายังมีครับป้าเวลายังมีครับ
ย้ำแล้วย้ำแล้วโอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ป้าเก็บชายนะครับเหลือสิบ สิบห้าวิครับป้าเหลือสิบห้าวิครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
เร็วๆเก็บท้ายหน่อย
ป้าแล้ว แล้ว
ป้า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 
เสร็จไหมเสร็จไหม มาแล้วแล้ว
โอ้โห
เย้
ป้าครับ จริงๆแล้วตัดได้ไม่เกี่ยวหรอกครับ เวลามันเหลือครับผมให้ตื่นเต้นเล่น สิ่งที่ต้องลุ้นคืออะไรรู้ไหมครับ กางเกงสองข้างเนี่ยครับ ขาเท่ากันไหม
ถามอะไร
เราเอาแค่ตรงนี้ครับ ถ้าเท่ากัน คือผ่านครับ
ครับ
ลุ้นนะครับ โอ้
เท่าไหม
จับอีกอย่างนี้เลยฮะ ชัดเจนไหมครับ เป๊ะครับผ่านครับ สุดยอดครับป้าทรงครับสุดยอดครับสุดยอดครับ ป้าทรงครับ ผมแจ้งเรื่องราวชีวิตของป้าทรงไปยัง King Power ว่าป้าทรงเป็นคนที่ ยิ้มง่ายมองโลกในมุมบวกแล้วก็ป้าทรงอยากได้งบประมาณไปดูแลคุณตาวิทย์
ค่ะ
King Power ทราบเรื่องแล้วและอยาก
ค่ะ
ช่วยดูแลป้าในส่วนนี้นะครับมอบเงินให้กับป้าทรงในการนี้ ห้าหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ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 คุณซุป
ยินดีด้วยครับป้าครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าและช่วยเหลือป้าตลอด ขอให้ ทุกท่านกรรมการทุกท่านรวมกับพี่สุ ขอให้อายุวรรณะสุขะพละเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆไปภายหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้สำเร็จทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาดลบันดาลให้ กรรมการและพี่ซุปและ ทุกท่านทีมงานจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ขอบคุณมากครับป้าทรงครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากครับ
คุณซุปขออนุญาต
ป้าทรงครับตอนนี้ อยากจะบอกความรู้สึกในใจกับใครที่สุดครับ
อยากบอกให้ สามี
ตอนนี้ลูกสาว เราเราบอกเขาหน่อยไหมว่าวันนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้ว ให้วิดีโอคอล คุยกับคุณตาครับ นี่ไม่ใช่ตานะครับนี่ผม
ไม่น่าล่ะป้าดูอยู่ว่าทำไมตะวิทหล่อจังเลย
ครับ นี่สวัสดีครับนี่ลูกสาวใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ภารกิจที่ ป้าทรงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผลเป็นอย่างไรป้าทรงอยากจะบอกกับตาวิทย์ด้วยตัวเองครับ
พ่อแม่
พ่อ พ่อจ๋า สำเร็จแล้ว
ใช่แล้ว
พ่อจ๋าสำเร็จแล้วเดี๋ยวแม่กลับไปนะคะ
ดีใจบ่ เด้อ
จ๋า สำเร็จแล้ว
เด้อ
เห็นไหมพ่อเห็นคุณซุปไหมนี่คุณซุปที่ช่วยเหลือแม่น่ะ
เด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อจ๋า
เด้อ
แม่รักพ่อนะ
เด้อ เด้อ
พ่อพ่อรักแม่ไหม
จ้า
พ่อพ่อถ้าพ่อรักแม่พ่อพ่อจูบกล้องทีหนึ่งให้แม่รู้
พ่อจุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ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 หน่อยจุ๊บจุ๊บ
พ่อจุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บพ่อยังอ่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จุ๊บจ้าลูก
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ